หนังสือปีใหม่เมืองล้านนา จุลศักราช หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ตั๋ว ปีรวายสัน พระพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ พระวัสสา ปีวอก อัฐศก ปกติมาส อธิกวาร อธิกสุรทิน มังคลวุฒิกาลานุกาละ สังกรมะสสติ สิริสุภามัสตุ จุลศักราชได้ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตั๋ว มะแม่ฉนำ กำโพธิพิสัย ในคิมหันตะอุตุ จิตมาศ สุกลปาคะ สัตมี พุทธวาระทงไหง ไต่ภาษาว่าปีรวายสัน เดือนเจ็ดออกเจ็ดค่ำ ไต่วันดับเป้า ติถีหกตั๋ว นาทีติถีห้าสิบสาม พระจันทร์จรณยุติโยธโสดเสด็จเข้าเตียวตัน นักขัตฤกษ์ตัวท้วนหกจื้ออาราตะ กือดาวหมากแข็ง ปรากฏในมิถุน วายโย รายสี นาทีฤกษ์สิบสามตั๋ว เสี้ยงยามตูดเด็กเข้าสู่ยามกองเด็ก ปลายสองลูกมหานาที ปลายสามบาทน้ำ ปลายหนึ่งพิจารณา ปลายสองปานะ ปลายสิบอักขระ คือว่าได้ สาวนาฬิกาสามสิบหกนาที สามสิบหกวินาที พำว่าได้วันพุธที่ สิบสาม เมษายน พระพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ยามนั้น ลวิสังกรมะ คือว่าพระสุริยะอาทิตย์ทรงวัฏฐาภรณ์ เครื่องประดับดังแก้วอินทนิล สุภโจม ต่างขจรหู ประดับด้วยแก้วอินทนิล นิรมิตตนหื้อมีมือสีเบื้อง มือเบื้องซ้ายก้ำบนตือนำต้นแก้ว มือเบื้องขวาก้ำบนตือปืน มือเบื้องซ้ายปลายลุ่มแป้นไว้ มือเบื้องขวาปลายลุ่มแป้นไว้ นั่งพระประแนงเจิงสละเด็จมาบนหลังนกยุงดำ ลุกจากหนปุปปะไปสู่หนทักขิณะ สละเด็จลีลาศ ย้ายจากมีนพระเตศไปสู่เมฆลอยสี ตางกวนวิถี เข้าใกล้เขาสิเนโล คือเขาพระสุเมรุราช ขณะยามนั้นยังมีนางเทวดาตนหนึ่งชื่อว่าสุลินตะ ตื้อดอกกาแกดอันเป็นดอกไม้นิมิตนามปี มาอยู่ท่าดาฮับเอาขุนสังขารไป ปีนี้ต๊าวพญา สมณจีพราหมณ์ และสัตว์สี่ตี๋นจักมีกำเดือดเนื้อฮ้อนใจ๋ งัวจักต๋ายเป๋นห้า เหตุต๋ามคาถาว่า พุเทพาโนจะสังกรมะปัลลังเกนะปฏิกโหสมณพราหมโน มหาโตสาภวิสเล ควรสืบชะตาบ้านเมือง ปู๋จายังเคราะห์บ้านนามเมืองต๋ามอุปเตศเสียเต๊อะจึงจักป๊นแล ในวันสังขารไปนั้น จุ่งหื้อครูบาอาจ๋ารย์ เจ้านาย ต๊าวพญา เสนาอามาตย์ ข้าราชก๋าน ไพร่ ราษฎรตังมวล เอากั๋นไปสู่โปกขรณี แม่น้ำ เก๊าไม้ใหญ่ จอมปลวกใหญ่ หนตางไขว้สี่เส้นสูงกั๋น อวยหน้าไปสู่ทิศหนใต้ อาบองค์สรงเกศเกล้าเกสี ปีนี้สลีอยู่ตี้ปาก หื้อเอาน้ำอบน้ำหอมเจ็ดปาก กาลกิณีอยู่ดัง จังไรอยู่หลัง หื้อเอาน้ำขมิ้นส้มป่อยเจ็ดขว้างไปเสีย แล้วกล่าวคาถาว่า อมสิริมามหาสิริมาเตจะยสะลาภาอายุวนาภวันตุเม ดังนี้ แล้วลอยจังไรในตี้ตั้งหลายฝูงนั้น แล้วจึงมานุ่งผ้าครัวผืนใหม่ แล้วตัดพะโลงซึ่งดอกกาแกด อันเป็นดอกไม้นำปี ก็หากจักอายุตีคายืนยาวไปจะแล เดือนเจ็ดออกแปดค่ำ พร่ำว่าได้วันพัดที่สิบสี่เมษายน พระพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไต่ว่าวันลอยงี และเดือนเจ็ดออกเก้าค่ำ พร่ำว่าได้วันศุกร์ที่สิบห้าเมษายน พระพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไต่ว่าวันเมืองเมา สองวันนี้เป็นวันปุติ คือว่าวันเน่า ในวันเน่าตั้งสองนั้น บ่ควรจะกระทำซึ่งมังคลกรรมอันใดสักเยื่อง อย่าฮื้อคนทั้งหลายมีใจขุ่นมัวกวนเกาด้วยบาปกรรมตั้งหลาย มีต้นว่าปาณาติบาต อทินนาทาน กาเมสุมิจฉาจาร อย่าได้ผิดท้องฮ้องเถียงกัน ฮือมีสามกะสันธากับโดยกัน พร้อมเพรียงกันจำละยังหอเฮือนบ้านจ้อง กวาดทรายไดหญ้า เพี้ยวข่วงแก้วตังสาม วัดวาอาราม ข่วงไม้สลี เจติยะ พระธาตุเจ้า ขนทรายใส่วัด ก็จักมีพลานิสงส์กว้างขวางมากนักจะแล เดือนเจ็ดออกสิบค่ำ เป็นวันพญาวัน พร่ำว่าได้วันเสาร์ที่สิบหกเมษายน พระพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไต้วันเปิกสี ติถีเก้าตั๋ว นาทีติถีห้าสิบแปดตั๋ว พระจันทร์จรณยุติโยชน์โสดสรเด็จเตียวเข้าเตรียม ตันนักขัตฤกษ์ตั๋วถ้วนเก้า จื่อว่า อสิเลสะ คือว่าดาวคอกม้า เตวตาภากฏในกลกัต อาโปวลายสี นาทีฤกษ์ได้สิบสองตั๋ว เส้งยามเด็กสู่ยามตูดหุ่ง ปลายหนึ่งมหานาที ปลายหนึ่งบาทน้ำ ปลายสิบพิจารณา ปลายสองปานะ ปลายสิบอักขระ คือว่าได้ศูนย์นาฬิกา สามสิบสี่นาทีสิบสองวินาที ยามนั้นสักขาดขึ้นแถมตัวหนึ่ง จึงเป็น หนึ่งพั สามร้อยเจ็ดสิบแปด ตัว ปีรวายสันแล ปีนี้ได้เศษสิบจื้อปุษยวัสสะ หมาฮักษาปี หมูฮักษาเดือน ฟานฮักษาป่า จะเข้ฮักษาน้ำ จันทิมะเตวบุตรฮักษาอากาศ ตะกะละคะฮักษาแผ่นดิน ผู้หญิงเป็นใหญ่แก่คนทั้งหลาย หมาเป็นใหญ่แก่สัตว์สี่ตีน ไก่เป็นใหญ่แก่สัตว์สองตีน ไม้สักเคียนเป็นใหญ่แก่ไม้จิง ไม้ฮวกเป็นใหญ่แก่ไม้กวง หญ้าคมบางเป็นใหญ่แก่หญ้าตั้งหลาย ดอกกาแกดเป็นพญาแก่ดอกไม้ โอจารดินบ่มีหลาย ขวัญเข้าอยู่ไม้ข่อย เพื่อเอาไม้ข่อยมาแปลงกันเข้าแหก ไม้เป่าเป็นใหญ่แก่ไม้ตันไม้กวงตังมวล ผีเสื้ออยู่ไม้ข่อย ผีเสื้ออยู่ไม้อันใดอย่าได้ฟักฟันตัดปั้มยังไม้อันนั้น กันว่าจะกระทำมังคลกรรมอย่างใด เพื่อได้ปูจาผีเสื้อ อันดูไม้ต้นนั้นเสียก่อนและจึงกระทำ ก็จักสมฤทธีแล นาคราชขึ้นน้ำสี่ตัว บันดาลให้ฝนตก สี่ร้อยหาจื้อพุทธาธิปติ จักตกในเขาสัตตปริพันธ์ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดหา ตกในป่าหิมพานต์ หนึ่งร้อยสามสิบสามหา ตกในมนุษยโลกเมืองคน เจ็ดสิบหกหา เทวดาวางเครื่องประดับหนอุตระ คือว่าทิศหนเหนือ ปาปะเคาะตกหนอาคเนย์ คือทิศหนวันออกแจ่งใต้ ปาปะลัคนาตกหนเปียบ คือทิศวันตกแจ่งเหนือ ในทิศทั้งสามนี้ ยามกระตำมังคลกรรม และอาบน้ำดำหัวจำละตนตัวอย่าได้อวยหน้าไปต้องบดีแล อตีตวรพุทธศาสนากาล่วงแล้ว สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พระวสา ปลายสิบเอ็ดเดือน ปลายสิบวัน นับแต่วันพญาวันขึ้นหลัง อนาคตวรพุทธศาสนาอันจักมาไปหน้า บ่น้อยยังอยู่แถม สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด พระวสา ปลายสาวัน นับแต่วันปากปีไปไปหน้า ตามจินกาลมาลินีสังเกต เหตุเอาบวกสมกันได้เต็ม ห้าพันพระวสาบเศษ ตามฎีกาจินกาลมาลินีมหาปิลังกะสัมมิหาราศีเจ้า หาวิสัชนาแปลงสืบๆมานั้นแล ปริโยสานสมัตตา ดอกเตอร์ยุทธพรนาคสุข สถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชีย มหาวิทยาลัยมหิดล เป็นผู้ลิจนาปานแปลงแต่งแต้มตำนอยพยากรณ์ รัชตาหิรันอ่าน